ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องอ้อนปอ channel นะครับก็จะมาลงลีกนะทุกคนหลังจากที่ได้เสียเพชรไปนะฮะทำการสุ่มตัวละครนะฮะอีโวเลวาเทียนนะ ก็เดี๋ยวเอาน้องไกอามา ลงลีกนะครับเอาเพชรคืนนะฮะหาเพชรคืนซึ่งผมจะตัดมาตาที่9เลยนะทุกคน บอกเลยว่าเกือบไม่ได้9ทุกคนโอ้โหนี่ตานี้มันเอาพริวมาดักผมเลยนะฮะ บอกเลยว่าตานี้คืออุตส่าห์เล่นมา8แบบใสๆเลยทุกคนคิดว่าไม่น่าจะผิดคาดอ่ะแต่ดันผิดคาดคือด่านเนี้ยทุกคนมันยกเลิก skill ไอ้ debuff กุหลาบได้อ่ะเอ้ยเซ็งเลยอ่ะและอีกอย่างคือข้อเสียของไกอาเนี่ยไอ้ด่านนี้นะ ถ้าไกอาเมืองไม่แพงอ่ะ มันเอาพิวไม่ลงจริงๆทุกคนคือผมเสียดายมากเลยจริงๆมันควรจะแบบ9 win แบบใสๆอ่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า ทุลักทุเล2 อาทิตย์เลยนะทุกคน คือมาหาเพชรเพิ่มนะทุกคนคือหลังจากที่ 200,000 ผมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเอาไม่อยู่จริงๆฮะคือตัวละครตัวนี้นะฮะคือที่หาเพราะอะไรเพราะว่าผม จะเอามาตีบอสนะครับคือชอบ skill ไอการ warp เหมือนมีเมียนของตัวเลวาเทียนนั่นแหละเนี่ยดูทุกคนจริงๆถ้าเขาผุดอีกทีหนึ่งนะเมื่อกี้นะ ผมแพ้ไปแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าก็ยื้อกันยื้อแบบโอ้โหสุดๆอะแต่ว่าก็เอาไม่อยู่จริงๆเอาพิวไม่อยู่จริงๆฮะทุกคนบอกเลยว่าเอาพิวไม่อยู่จริงๆถ้าเมืองไม่แพงอ่ะเอาพิวไม่อยู่จริงๆฮะแล้วก็ ไอ้ด่านเนี้ย มันตกพื้นที่พิเศษตรงกลางอ่ะมันสามารถ คือเราเลือกป้องกันใช่ไหมมันจะยกเลิก skill ไอ้ debuff กุหลาบออกจากตัวทันทีอ่ะนี่แหละผมก็เลยเสียท่าให้พิวเลยนะทุกคนพลาดไปเลยนะครับเรียบร้อยเลยบอกเลยว่า เซ็งอ่ะจริงๆมันควรจะก้าวแบบใสๆทุกคนพลาดคือทำอะไรไม่ได้คือมันต้องยอมแต่ว่า โชคดีที่ยังได้9นะทุกคนอันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะจริงๆก็ได้9เลยแหละนะฮะแต่ว่า เอามาเล่นเอามาให้ดูให้เพื่อนๆได้ดูว่า กว่าจะก้าวได้ก็ทุลักทุเลฮะบอกเลยว่าเกือบไม่ได้จริงๆครับ นะทุกคน คือเนี่ยเฉพาะเล่นตาที่9เนี่ยผมใช้เวลาเล่นไปเกือบครึ่งชั่วโมงทุกคน เกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะก็คือแพ้ครั้งหนึ่งนะบอกเลยว่าแพ้พิวนะแพ้พิวนะครับแล้วก็ตาต่อไปก็คือเจอกับตัว วินเทอร์นะวินเทอร์ costume นะฮะก็แพ้เหมือนกันฮะตาที่9เหมือนเดิมฮะก็เหลืออยู่ครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งนี่คือแพ้ไม่ได้แล้วนะทุกคน เล่นยังไงก็ได้ให้ชนะครับเพื่อต้องการเอาเพชรกลับมานะฮะให้ยืนตำแหน่ง 200,000 เหมือนเดิมนะทุกคนไม่งั้นก็ เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะทุกคนยังไงเดี๋ยวผมจะเอา เลวาเทียนนะฮะเลวาเทียนไปตีบอสนะฮะ stream นะฮะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะฮะวันหยุดก็เดี๋ยวจะ stream ตีบอสให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนเนี่ยผมมั่นใจมากเลยนะทุกคนคือเนี่ย คือถ้าเมืองเราแพงอ่ะเราสามารถเอาพิวอยู่นะทุกคน ปัญหาคือเมืองมันไม่แพงพอเมืองเราไม่แพงปุ๊บอะ แล้ว skill มันมีไอ้รองเท้าไอ้ drop ทาสีด้วย เสียทางมาเลยทุกคนเห็นนะเห็นนะทุกคนโดนแล้วเนี่ยปลายสีอะ โอ้โหส่วนน้อยนะที่จะเอาเซตนี้มานะ คือพอเราจะก้าวทีไรอย่างนี้ตลอดเลยเกมชอบไอ้นี่ผมตลอดเลยดักผมตลอดเลยอะ เฮ้ยเซ็งเลยทุกคนเซ็งมากเลยเจอแบบนี้ นะฮะแต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะทุกคนนะวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของทุกคนนั่นแหละนะผม พูดได้แค่นี้นะทุกคนเห็นนะติด debuff แล้วทุกคนคอยดูนะ แทนที่กูจะโล่งแล้วคือโล่งใจแล้วนะ ประเด็นคือโล่งใจแล้ว ปัญหาคือ พอเมืองไม่แพงปุ๊บมันเล่นต่อได้ทุกคนเซ็งเลยอะ เซ็งมากเลย คือเจอพิวอะก็มีโอกาสแล้วอะแต่ว่ามัน ยากทุกคนถ้าพิวเจอกับไกอาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่พิวจะชนะได้เลยอะก็คือมัน 99% นะทุกคน ที่พิวจะชนะเราเลยเรามีโอกาสแค่ 1% น่ะที่จะมีโอกาสที่จะชนะพิวนะครับแต่พิวมีโอกาสที่จะชนะเราจบวิกเราได้ 99% นะฮะ นั่นแหละ ผมจบไม่ได้ทุกคนเห็นนะเดี๋ยวเขาทอยไปเนี่ยป้าปุ๊บเลือกป้องกัน เรียบร้อยทุกคนเลือกป้องกัน ทีนี้เขาอยู่ระยะไกลกว่าเราอะแล้วผม เซ็ง คือเซ็งอะ เนี่ยถ้าผมจะเหาะเหินแล้วไปสร้างมันก็ไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวโดนระเบิดมันโยนมาหาผมอีกมันทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน เซ็งอะแล้วเนี่ยหมัดเพชรไม่ต่อย ไม่ต่อยฮะ 80% เนี่ยดูดิยืนนิ่งอะ เหนื่อยใจเลยทุกคน skill ไม่ออกเห็นป่ะ skill ไม่ออกทุกคนแล้วผมก็ไม่กล้าสร้าง landmark ด้วยพอสร้างปุ๊บถ้ามันไอ โดนระเบิดมันโยนอ่ะ มันโยนปุ๊บเนี่ยมาถ้ามันโยนไปตำแหน่งอื่นไม่เท่าไหร่นะทุกคน ถ้ามันโยนมาไอ้ตรงลายที่4เนี่ยที่เมืองผมไม่มีพื้นที่กุหลาบ คือจบนะครับจบวิกเลย เล่นยากจริงๆฮะบอกเลยว่าเล่นโคตรยากเลยทุกคนเล่นยากมากฮะ11มาฮะ ติด debuff ไหม ติดนะฮะคอยดูนะครับก็ยังไม่ได้ทุกคนเมื่อเงินเขาก็ยังเยอะเหมือนเดิม28คือไกอาร์มถ้าเมืองถูกอ่ะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยผมต้องกลับมาย้ำตรงนี้ก่อนให้เป็นพื้นที่กุหลาบไม่งั้นก็โดนเขาป้ายสีได้นะทุกคน คือผมก็คิดเยอะไง จะดูดมันก็ยังไงอยู่ก็เลยโอเคครับสีกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ มาดูนะทุกคนยื้อมากครับบอกเลยว่ายื้อนะฮะ ยื้อจริงๆครับยื้อไปเกือบ15นาทีเฉพาะเจอพริวนะทุกคน คือ มาแล้วฮะมาแล้วฮะเตรียมมาป้ายสีแล้วครับ เนี่ยเห็นป่ะพอมันทอยปุ๊บมันก็มี marble คืนกลับมาเหมือนเดิม นะ ทำอะไรมันไม่ได้เลยทุกคนป้ายสีแล้วฮะป้ายสีแล้วเนี่ยไอ รองเท้า drop ทาสีเนี่ยแม่งป่วนมากเลยอ่ะเอามาเล่นกับพิวอ่ะ ด่านนี้นะด่านนี้นะทุกคน คือถ้าด่านอื่นอ่ะเรามีโอกาสชนะเลยทุกคนคือเขาไม่สามารถที่จะไปยกเลิก skill ไอ้ debuff เราได้ไงแต่คือด่านนี้เห็นหน้านะเรียบร้อยเลยทุกคนเห็นป่ะ ยกเลิก skill แล้วยกเลิกไอ้ skill debuff แล้วเนี่ยข้อเสียของด่านนี้คือไกอาไม่ชอบนะฮะ ถ้าเจอพิวนะ ถ้าด่านอื่นเจอพิว ไม่มีปัญหาครับเจอด่านนี้นะ บางคนเล่นเป็นไง โยนระเบิดเห็นหน้าทุกคนเห็นหน้าเนี่ยสร้างไม่ได้เลยพอสร้างปุ๊บโดนแล้วโดนโยนระเบิดป้ายสีแล้วเนี่ยทำให้ผมเล่นยากไง นะฮะ เล่นยากเลยทุกคน เอ้ยเหนื่อยใจมากเลยทุกคนเหนื่อยใจเลยเจออย่างเงี้ยเหนื่อยเลยทุกคน ดูดิ ไอพิวแม่งป่วนมากเลย โคตรป่วนเลยทุกคน ดูดไม่ออกด้วย บังคับย้ายนะฮะบังคับย้ายไปที่11ผมก็ไม่ชัวร์ด้วยขอซื้อคู่ขี้เลยนะครับผมไม่ชัวร์กับการ อะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้นะ ป้ายสีกูอีกเห็นนะ debuff กุหลาบเนี่ยถ้าเป็นด่านอื่นไม่เหลือแล้วทุกคนจบวิกแบบใสๆบอกเลยว่า9 win ใสๆเห็นนะเรียบร้อยทาสีกูอีกบักปอบ เนี่ยผมเลยไม่กล้าโดดไปข้างหลังมันดูดอีกทีไงเพราะว่าถ้าผมไปดูดปุ๊บเนี่ย landmark ติดอ่ะผมกลัวจะโดนระเบิดมันจะโยนมาลายสี่จบแน่นอน ทำให้ผมคิดเยอะพอคิดเยอะปุ๊บแม่งไปไม่เป็นเลยทีนี้ นะฮะเจอพิวปุ๊บไปไม่เป็นเลยทีนี้ งงไก่ตาแตกเลยนะฮะด่านนี้เล่นยากมากเลยนะฮะ เขาทอยก้าวกลับหลังนะทุกคน โชคดีได้เคลื่อนย้ายอีกบักปอบ ได้ไปจุดสตาร์ทอีก แล้วเขาก็จะเลือกนะฮะไม่ใช่จุดสตาร์ทนะได้ท่องเที่ยวนะ ก็เลือกไปป้องกันเหมือนเดิมนะฮะยกเลิก skill เห็นไหมทุกคนเนี่ยด่านนี้มันข้อเสียที่ไกอา ที่จะต้องปรับ คือถ้าเจอตัวอื่นไม่เท่าไหร่นะครับสามารถ เนี่ยเห็นนะเรียบร้อยฮะยกเลิก skill debuff อีกแล้วครับ เนี่ยทำให้ผมเล่นยากเห็นนะผมทอย2ออก3เนี่ยการทอยไม่เป็นใจผมด้วยนะฮะ เอาทุกอย่างเลยตอนนี้เอาแล้วฮะ8 นาทีแล้วนะทุกคนยังจบพิวไม่ได้นะฮะยังจบพิวไม่ได้ครับ นาโดนระเบิดโยนอีกแล้วฮะเห็นไหม โยนอีกแล้วโยนอีกแล้วนะฮะ คือโยนอย่างเดียวเลยโดนระเบิดตอนนี้ผม เล่นไม่ออกเลยทุกคนไปไม่เป็นเลยนะคือตอนนี้ไปไม่เป็นแล้วฮะ เจอทั้งโดนระเบิดเจอทั้งไอเนี่ยไปไม่เป็นแล้วตอนนี้ เริ่มแล้วนะฮะเริ่มแล้วฮะตอนนี้8 นาทีแล้วจะ9 นาทีแล้วนะทุกคน ส่วนไอตัว เลวาเทียนนะฮะเลวาเทียนก็ปิดไปที่ 13,000 เพชรนะฮะทุกคนก็ไม่ได้ทำคลิปต่อนะทุกคนก็มาแจ้งเลยแล้วกันว่าปิดอยู่ที่ 13,000 เพชรนะฮะก็โดนหนักค่อนข้างหนักอยู่นะครับหนักหนักเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างแหละหนักเลยนะฮะเนี่ยติด debuff อีกแล้วนะทุกคน ก็ยังเอามันไม่ลงอีกนะทุกคนติด debuff อีกแล้วนะฮะ ก็ยังเอามันไม่ลงนะฮะ มันหาทางชนะผมจนได้ ไอเพราะไอรองเท้า drop ทาสีอย่างเดียวเลยทุกคนไม่งั้นมันโดนไปนานแล้วนะทุกคนจริงๆเนี่ยไอ้นะ มายกเลิกอีกแล้วมายกเลิกอีกแล้วทุกคน เนี่ย ดูดิ มายกเลิกอีกแล้วอ่ะมายกเลิก skill อีกแล้วดูหมัดเพชรผมไม่ทำอะไรเลยหมัดเพชรไม่ต่อยเลย หมัดเพชรไม่ต่อยเลยทุกคน ได้เคลื่อนย้ายฮะคอยดูนะทุกคนคือมันมีโอกาสที่จะชนะมากเลยเอ้ยกูละเหนื่อยใจมากเลยทุกคน จริงๆถ้าด่านอื่นนะถ้าไม่ใช่ด่านนี้นะจบไปนานแล้วพิวโดนไปนานแล้วทุกคนจริงๆพิวโดนไปนานแล้วนะฮะ คนนี้เล่นเป็นนะบอกเลยว่าพิวตัวนี้เล่นเป็นทุกคนเล่นเป็นมากนะเล่นเก่งมากนะบอกเลยว่า เอาเรื่องเลยนะฮะจริงๆจะโดดจบวิกก็ได้แต่กลัวโดนระเบิดมันโยนอีกก็เลยคิดเยอะนะครับพอคิดเยอะปุ๊บ เล่นไม่ถูกเลยทีนี้ไปมั่วแล้วตอนนี้เนี่ยเห็นนะติด debuff ได้แล้ว คิดเยอะไงทุกคนผมคิดเยอะเกินไปนะครับคือเจอพิวแล้วคิดเยอะเกินนะทาสีกูได้อีกไอ้สัตว์ โดนนั่นน่ะโดนป้ายสีนั่นน่ะใช่ไหม ยังไม่โดนนะฮะ เบิ้ล2ออก4ไม่ติด้วยนะ นึกว่าไม่ติ เนี่ยเห็นนะ ผมพยายามทุกวิถีทางเลยทุกคน คือกะให้มาเบิ้ลเขาหมดมันไม่หมดสักทีอ่ะมันมีไอ้รองเท้าช่วยรองเท้าไอ้นั่นน่ะรองเท้าไอ้ ดอบทาสีอ่ะ เล่นไปเล่นมาผมจะแพ้เองอ่ะทุกคน เนี่ยจริงๆผมไปจบวิกได้เลยนะไปเลือกตัวนั้นผมคิดเยอะไปหน่อย ผมมาคิดเยอะไปหน่อยทุกคน พอคิดเยอะปุ๊บแม่งเล่นพลาดเลยทีนี้เริ่มแล้ว คือกะว่าจะเอาให้อยู่มันดันไม่ไอ้นี่ไงทุกคน มันดันไม่ยอมดูดเนี่ยไอ้รอบเมื่อกี้เนี่ย ดูดแล้วโดดมาผิดด้วยนะโดดรู้สึกว่าจะผิดตำแหน่งอะรู้สึกว่าไอ้ตัวพื้นที่กุหลาบไม่ออกนี่แหละโดนป้ายสีทุกคนเรียบร้อยเรียบร้อยเริ่มแล้วฮะนี่เริ่มแล้ว เริ่มปฏิบัติการแล้วนะฮะพิวเริ่มแล้วนะฮะทุกคน พลาดเองอ่ะไม่ใช่ไม่โทษไม่ได้โทษใครนะโทษตัวเองนี่แหละพลาดเองนะฮะ เบิ้ลสองคอยดูนะเบิ้ลสอง แล้วผมทอย2ไม่ได้ด้วยประเด็นอ่ะ ผมดันทอยได้5นี่แหละมันคือมันพลาดหมดเลยพอผมเริ่มไอ้นี่ปุ๊บใช่ไหมทุกคน5ไม่ได้นะทุกคนเอ้ย2ไม่ได้นะออก5นะคอยดูนะฮะ นี่ฮะ ดูดิ เกมอะเริ่มไม่เป็นใจแล้วฮะรู้เลยฮะพอออกอย่างนี้ปุ๊บรู้ตัวเองแล้วฮะเริ่มจะเดาตัวเองแล้วว่าน่าจะต้องโดนแพ้แหละ รู้แล้วฮะเริ่มรู้ตัวเองแล้วก็เลย นั่นแหละ นะฮะ ไปแล้วฮะโดดไปนู่นแล้วฮะเนี่ยฉลาดมากเลยคนนี้คือเลือกพื้นที่ตรงกลางแล้วก็ ไปยกเลิก skill debuff อะ บอกเลยว่า เล่นเก่งคนนี้เล่นใช้ได้นะเล่นใช้ได้เลยนะครับ ข้อเสียของผมคือทอยพลาดนะครับคือพอไม่มีคุกกี้ปุ๊บไปเลยครับไอผมเนี่ยเป็นตลอดเลยเวลาเล่นไม่ว่าจะลงลีกหรือ จะเล่นธรรมดาทั่วไปคือผมมีปัญหากับการทอยเบิ้ลมากเลยเบิ้ล2ไม่แม่นเบิ้ล12ไม่แม่นนะฮะ เบิ้ล12ชอบออก9นะฮะเบิ้ล2ก็ชอบออก4ถ้าไม่ใส่คุกกี้ก็ออก5เนี่ยเป็นบ่อยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับทำให้คือเนี่ย ผมก็เลยจบไอพิวไม่ได้เห็นไหมทุกคนจริงๆมันจบได้ถ้ามันเบิ้ล2เบิ้ล12ได้ นะยื้อมากเลยฮะตอนนี้13นาทีแล้วนะทุกคนไปแล้วฮะ ตอนนี้13นาทีแล้วนะฮะทุกคนจะ14นาทีแล้วนะครับเจอพิวเนี่ย ตึงมากเลยครับจบเกมไม่ได้เห็นนะพอจบเกมไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ผมเป็นคนคิดเยอะไงคิดหน้าคิดหลัง12ได้ไหม12ไม่ได้ออก9ด้วยเห็นนะทุกคน แทนที่มันจะออก12ให้ผมไม่น่าเกม มันเอาผมซะแล้วนะฮะมันเล่นผมจนได้นะครับเกมนี้นะครับบอกเลยว่า กูแพ้ทางเพราะการทอยล้วนๆเลย ทุกคลิปเลยเห็นป่ะทุกคนโยนแล้วโดนระเบิดโยนแล้วนะฮะ ป้ายสีแล้วนะครับ ระเบิดป้ายสีแล้วนะฮะ ทุกคลิปเลยนะทุกคนที่ผมเล่นอ่ะ การทอยสำคัญมากเลยการทอยนี้บอกเลยเหมือนเวลาไอ้นี่เหมือนกันทุกคนเวลา ตีบอสเหมือนกันนะการทอยสำคัญมากบอกเลยว่า 100% อ่ะผมให้ 99% เลยถ้าการทอยเพี้ยนเนี่ย แพ้ทันทีฮะบอกเลย เล่นยากมากฮะตอนนี้เขา จะทำอะไรเอ่ย ปวดหัวเลยทุกคน บอกเลยว่าเจอพิวเนี่ยปวดหัวจริงฮะเบิ้ล2มาฮะกลับหลังป้ายสีกูอีกเรียบร้อยฮะนี่ฮะโดนแล้วฮะโดนป้ายสีแล้วครับ โดนไม่เอ่ยยังครับแต่เขาจะทอยกลับหลังอีกทีนะทุกคนเบิ้ลกลับหลังเบิ้ล4นะ ตอนนี้พิวเริ่มเล่นไม่ซื่อแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นสายวิกฮะต้องยอมเขานะฮะเรียบร้อยฮะโดนป้ายสีครับ นี่ฮะคือเรา เราทำอะไรเขาไม่ได้คือเมืองมันไม่แพงครับพอไม่แพงปุ๊บไอ้ทำให้ไอ้พิวมันมี marble ที่จะ กู้เพื่อป้ายสีเราได้นะครับ เนี่ยแหละทำข้อเสียของไกอานะครับ ด่านนี้นะเรียบร้อยฮะ ถ้าเจอด่านอื่นผมบอกเลยว่าพิวไม่รอดครับถ้า ลูกเกมเป็นอย่างนี้นะฮะโอเคครับสำหรับ ตานี้ ไปไม่รอดนะทุกคนเดี๋ยวมาดูตาต่อไปนะครับ กะว่าจะใสๆนะทุกคน ไปไม่รอดนะฮะ โอเคฮะตาต่อไปนะครับมาดูกันว่าจะเจอกับตัวอะไรนะฮะก็เจอตัวที่ผมเกริ่นไว้แล้วล่ะครั้งแรกนะครับที่เจอกับตัว ตำนานนะฮะตำนานวินเทอร์นะครับ costume เอ้ยไม่ costume ไม่ใช่ costume โทษทีไม่ใช่ costume นะฮะเป็นตัว มี buff ตัวมี buff แล้วก็เป็นเซตจี้ที่ ไกอาไม่ชอบนะฮะด่านนี้ด้วยนะครับก็คือ เนรเทศนะฮะไปเกาะร้างนะครับคือซึ่ง ข้อเสียของด่านนี้คือตัวไกอาเนี่ย ไม่สามารถจะวางหลุมดำที่ เกาะร้างได้ทุกคนเลยทำให้ผม เล่น คือมันไม่ smooth อะเวลาผมเล่นด่านอื่นใช่ไหมทุกคนจะเห็นภาพเลยว่า ส่วนใหญ่ไกอานะฮะจะต้องเอาหลุมดำไปวางที่ ตัว เกาะร้างนะครับเพื่อได้ warp กลับนะครับ เวลาฝั่งตรงข้ามมีเนรเทศแต่ข้อเสียของด่านนี้คือ มันวางหลุมดำตรงเกาะร้างไม่ได้นี่แหละคือจุดอ่อนของไกอานะครับที่เล่นด่านนี้นะทุกคน คือถ้าจบฝั่งตรงข้ามไม่ได้คือนั่นแหละเละฮะบอกเลยว่าเละนะทุกคน เละอย่างเดียวนะฮะ เบิร์น4ไปก่อนนะครับ ด่านนี้ผมก็เอ้ยไม่ใช่ด่านนี้ตานี้นะครับผมก็เอา วินเทอร์ไม่อยู่นะทุกคน เอาไม่อยู่ครับผมบอกเลยว่าเอาไม่อยู่เพราะ ปัจจัยหลักของตัวไกอาเนี่ย คือต้องเหาะเหินนะฮะเหาะเหินและเคลื่อนย้ายนะฮะ พอเจอ skill ตัว เขาเรียก skill ไอ เรียกอะไรนะทุกคน skill ไอ เนรเทศพอเจอ skill เนรเทศปุ๊บ นี่แหละปัญหาใหญ่ปัญหาหลักของไกอาเลยที่ต้องเจอคือ มันไปไม่ได้ นั่นแหละนะฮะ เคลื่อนย้ายไม่ได้ทุกคน ไม่ได้จริงๆนะฮะ แล้วผมก็ประมาทด้วยนะครับผมทอย3ผมกะจะกลับไปดูดเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่แหละจุดเปลี่ยนเลยนะครับจุดเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ คือแทนที่ผม เดี๋ยวนะ คอยดูนะทุกคน จุดเปลี่ยนเลยนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวนะ ยังผมยังไม่ได้ทำอะไรนะโทษทีผมจำรูปเกมไม่ได้สักเท่าไหร่เขาทอยกลับหลัง10นะฮะทุกคน เนี่ยคือด่านนี้บอกเลยว่าวินเทอร์เนี่ย เต็งหนึ่งนะครับสำหรับด่านนี้นะทุกคน เนี่ยด่านนี้มันเหมาะกับวินเทอร์นะ เอาเลยฮะเรียกแล้วนะครับเรียกแล้วนะฮะตอนนี้มีเชิญแล้วนะทุกคน เชิญนะฮะเชิญนะฮะแล้วก็มีเหาะเหินด้วยนะคอยดูนะทุกคน รองเท้า drop super dimension นะฮะ เรียบร้อยฮะทุกคนโดนฮะโดนฮะโดนไปหนึ่งทีนะฮะ นี่แหละข้อเสียของผมผมก็ประมาทเกินนะ คือด่านนี้มันเล่นไกอายากอยู่แล้วคือมาเจอตัวไอ้ จี้ดักวาร์ปด้วยเรียบร้อยทุกคน จี้ไอ้เนรเทศอ่ะ คือไกอามันพึ่งการเนรเทศส่วนใหญ่ไง พอมาเจอ skill แบบนี้ปุ๊บไกอาไปไม่เป็นนะครับเล่นยากเลย นะฮะ พลาดทุกคนผมพลาดมากเลยบอกเลยว่าพลาดจริงๆนี่นะ มันทำให้เราเล่นไกอาไม่ smooth อ่ะไม่ต่อเนื่องอ่ะทุกคนแล้วผมจะทอย2เบิ้ล2มันเสือกออก4ให้ผมอ่ะ จุดเปลี่ยนคอยดูนะทุกคนจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ นะฮะ ยอมรับเลยว่าเอามันไม่ลงจริงนะครับ แล้วเมืองเรามันไม่แพงไงทุกคน ผมใจร้อนไงผมก็เลยมาบังคับเขาไปที่4เนี่ยติด debuff แล้วนะ ใจร้อนเป็นคนใจร้อนฮะนี่ฮะเผื่อฟลุกนะฮะก็เลย นะฮะเผื่อฟลุกนะครับเหมือนชาวบ้านเคยเห็นเขาเหาะเหินกันนะครับเผื่อฟลุกนะครับแต่ไม่ฟลุกสำหรับเรานะครับ ไม่น่านะฮะไม่น่าพลาดเลยทุกคน คือพอพลาดปุ๊บเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วออกมาปุ๊บได้11เรียบร้อยกู เรียบร้อยฮะทุกคนตานี้แหละโดนวินเทอร์จัดหนักฮะ ตรงนี้แหละฮะ จุดที่จุดเปลี่ยนเลยคือผมไม่น่าที่จะ ไป เหนื่อยใจ ไม่น่าที่จะไป warp อ่ะด้วยความที่คิดเยอะไปหน่อยนะครับคิดเยอะไปหน่อยเนี่ยเห็นป่ะไอ้ด่านเนี้ยมันข้อเสียคือ ข้อดีของฝั่งตรงข้ามคือมันยกเลิก skill ไอ้การ โดน debuff ได้นะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันเป็นข้อเสียสำหรับเรานะฮะเรียบร้อยครับตรงนี้แหละครับหมวกป้องกันผมไม่มีแล้วนะฮะทุกคน โดนเป็นชุดฮะ โดนเชิญมาหนึ่งทีนะฮะนะฮะโดนจัดโอลิมปิกนะครับเสร็จ ตัดการ์ดนะทุกคน เรียบร้อยทุกคนพี่โดนแล้วน้องพี่โดนแล้วน้องเชิญอีกทีนึงฮะเรียบร้อยจะไปเหลืออะไรแล้วพ่อหนุ่ม อีกทีฮะ เรียบร้อยทุกคนมันจะไปเหลืออะไรล่ะฮะ ดักกูอีกเรียบร้อยน้ำดักนะฮะเรียบร้อยเลยจังหวะไม่อยากให้ออกแม่งเสือกออกด้วยนะ เรียบร้อยทุกคนไม่เหลือฮะไม่เหลือ <laughs> เนี่ยแหละ ข้อเสียของด่านนี้สำหรับไกอานะฮะไม่ชอบนะครับคือหนึ่งการโดนเนรเทศนะฮะ สองก็คือ มันโดนยกเลิก skill ไอ้ debuff กุหลาบได้นะครับโอเคครับตานี้ไปไม่รอดจริงๆนะทุกคนโอเคครับมาลุ้นกันต่อนะว่าจะ ถึงฝั่งฝันได้อีกไหมนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ บอกเลยว่าตึงสุดๆนะฮะเจอวินเทอร์อีกแล้วนะฮะตำนานนะฮะตำนานแต่ว่าไม่มี costume นะฮะ ก็ยังเป็นเซตเนรเทศเหมือนเดิมนะทุกคน มีหลุมดำตัวเวอร์ชันไอตัวใหม่ด้วยนะครับหลุมดำกักขังนะ ไอ้ที่เป็นฟองสบู่นั่นแหละผมจำชื่อมันไม่ได้คืออะไรนะฮะ โอเคก็มาเจอกับตัววินเทอร์ตำนานแต่ว่าไม่มี costume นะฮะ ก็ยังตึงเหมือนเดิมนะครับเหมือนคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะครับใส่เซตมาเป็นเนรเทศนะฮะ บอกเลยว่าตึงสุดๆนะทุกคน คิดดูว่า win ที่9เนี่ยผมเล่นไม่ได้สักทีอ่ะจริงๆมันควรจะใสๆอ่ะเนี่ย ล่อไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะบอกเลยว่าเกมตึงมากทุกคนตึงมากเลยฮะ ปิดไม่ลงอ่ะทุกคนมันปิดไม่ลงจริงๆนะฮะ เหนื่อยเลยครับเหนื่อยบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยนะฮะแต่ก็ไกอาก็ยัง คงความโหดเหมือนเดิมนะครับ คือบางสิ่งบางอย่างมัน แต่ละด่านไม่เหมือนกันนะทุกคนจะเอาตัวละครตัวเดียวไปเล่นทุกด่านมันก็ ยากนิดนึงแต่ว่าต้องอาศัยทักษะนะฮะทักษะ ต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องคิดไปด้วยนะบางทีเราคือถ้าเราคิดไวอ่ะ ไอเกมเนี้ยมันต้องคิดไวนิดนึงถ้าเราคิดไวคิดช้าเนี่ยแล้วเรานึกไม่ออกพอนึกไม่ออกปุ๊บอ่ะไม่ได้ คำนวณเขาเรียกอะไรว่า ไม่ได้คำนวณแบบ ละเอียดอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่ผมเจอกับวินเทอร์ถ้าผมไม่เหาะก็ได้นะแต่ผมใจร้อนนั่นแหละพอใจร้อนปุ๊บอ่ะแทนที่มันจะได้ อะไรที่มันดีขึ้น กลับเป็น ตกเกาะร้างก็เสียเองอ่ะก็ไม่ได้โทษใครนะครับก็โทษตัวเองนะครับคือ ทำไม่ได้เองนะครับเห็นปะ ดูดิอุตส่าห์ตก landmark ไม่ออก skill นะฮะเบิ้ล12มานะครับทุกคน12มาทีหนึ่งนะฮะ พลาดบอกเลยว่าพลาดมากเลยนะฮะสำหรับ ลงลีกในวันนี้นะครับจริงๆควรจะใสๆนะครับไม่น่าจะอันนั้นเลยนะครับ เล่นยากนะถ้าเจอขี้มุน โอ้กลับเมืองอย่างนี้5ไปฮะ โอเคผมต้องการจะดูดเขาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคฮะได้ไหมเอ่ย ดูดได้ไหมไม่ได้นะครับ เหาะเหินยังได้อยู่ถ้าเหาะอย่างนี้ยังได้อยู่นะทุกคนก็คือยัง ไอ้นั่นอยู่นะครับสำหรับตัว คือมันขึ้นยังไม่ขึ้นสีแดงแต่ขึ้นสีแดงปุ๊บเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาด ประมาทปุ๊บเรียบร้อยเลยนะเขาทอย11มานะทุกคน11มานะดีที่ skill เขาไม่ติดนะทุกคน landmark เขาไม่ติดนะฮะ โอเค จุดเปลี่ยนมันมีหลายอย่างจริงๆทุกคนสำหรับด่านนี้คือจุดเปลี่ยนมันเยอะนะฮะจุดเปลี่ยนอะจุดเปลี่ยนเกมอะ คือเราติด debuff ได้ก็จริงนะครับมี2ด่านที่ทำให้ไกอาเล่นยากก็คือด่านมีด่านนี้ฮะด่าน ตัวโดนมาสเตอร์กับตัวไอตัวด่านไอ Multiverse นั่นแหละคือเป็นด่านที่จุดทำให้ไกอาน่ะ แพ้ทางนะครับถ้าโจมตีฝั่งตรงข้ามไม่ได้คือนั่นแหละคือจุดเปลี่ยน ของเกมเลยนะทุกคน มีแค่นั้นเลยสำหรับไอ้ด่าน2ด่านเนี่ยแล้วก็อีกด่านหนึ่งก็คือด่านเป่ายิงฉุบนะฮะ แต่เป่ายิงฉุบไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเสียกับการเป่ามากกว่าเนี่ยเห็นไหมมันพอมันมี skill ไอ้ยกเลิกเขาเรียกอะไรวะเนรเทศอ่ะป้องกันไอ้เนี่ย มันทำให้ไกอาน่ะเล่นต่อเนื่องไม่ได้ทุกคนนี่แหละคือทำไอ้ข้อเสียของด่าน โดนมาสเตอร์นะฮะ โอเค ไปลุยกันต่อฮะทุกคน ก็ยังไม่เลิกละล้มความพยายามนะฮะก็ยังจะ สู้นะสู้จนถึงที่สุดนะทุกคนผมจะสู้ให้ถึงที่สุดนะฮะ โอเคฮะ ยังไงใจยอมพี่เขาเถอะน้องนี่เห็นไหมทุกคน ถ้าเป็นด่านอื่นนะเรียบร้อยไม่เหลือแล้วฮะวินเทอร์ขิดไปนานแล้วนะฮะแต่นี่คือด่าน multiverse เนี่ยทำอะไรมันไม่ได้จริงๆครับ มันวางหลุมดำตรงไอ้เกาะร้างไม่ได้คือนี่แหละจุดเปลี่ยนของไกอาที่ทำให้ เล่นวันนี้แพ้นะครับแพ้ทางจริงๆนะครับ บอกเลยว่าแพ้ทางจริงๆนะครับสู้ไม่ได้จริงๆครับสำหรับตัว ไกอาด่านนี้นะครับ คือยิ่งเจอพิวด้วยโห มึนตึ๊บเจอพิวเข้าไปเรียบร้อยเลยทุกคนบอกเลยว่ามึนตึ๊บนะฮะ โอ้โหคนนี้เล่นไม่เป็นนะครับเขาเลือกที่จะไปที่ เกาะร้างนะทุกคนเขาเลือกไปที่เกาะร้างนะครับถ้าคนแรกเมื่อกี้เขาเล่นเป็นนะครับเขาจะเลือกไปที่ท่องเที่ยวนะพอเลือกท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยเลือกป้องกันอันนี้คือข้อดีนะครับแต่คนนี้เขาเล่น สู้คนเมื่อกี้ไม่ได้ครับที่ผมเจอนะ โอเคครับเบิ้ล10นะฮะเบิ้ล10ได้นะครับ ถ้าเบิ้ลไม่ได้ก็ เสียหมาอีกนะครับ โอเคฮะ27 นาทีแล้วนะทุกคน27 นาทีแล้วฮะจะ28 นาทีแล้วนะฮะ ยังเผด็จศึกไม่ได้นะครับสำหรับวินที่9นะฮะบอกเลยว่า ตึงโคตรๆนะฮะตึงโคตรๆเลยพี่น้อง ดูดมาอีกหนึ่งทีฮะ มีป้องกันเรียบร้อยฮะอย่างนี้ บังคับย้ายมาฮะ คือผมก็นึกผิดผมก็เลยไปบังคับย้ายเขา2เนี่ยจริงๆผมบังคับ5กับ3ก็น่าจะชนะแล้วนะ เบิ้ลอีกทีหนึ่งโอเคฮะ ไม่น่าจะมีอะไรผิดคาดแล้วนะทุกคนน่าจะ จบเกมได้แล้วฮะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วนะฮะโอเคครับดูดมาฮะ ต้องมาแล้วล่ะตานี้ช็อตนี้โอเคฮะเรียบร้อยครับโอเค9 win จนได้ครับโอ้โห ทุลักทุเลจริงๆฮะสำหรับตัว ไกอาด่านนี้นะฮะโอเคครับยังไงก็9 win นะฮะก็เอาเพชรกลับคืนมานะครับต้อง 200,000 เหมือนเดิมนะครับพอดีวันนี้ 200,000 ผมแตกแล้วนะทุกคน <laughs> เหลืออยู่ 190,000 นะฮะเหลืออยู่ 199,000 นะฮะก็ต้องหามาชดใช้ให้ได้ 200,000 เหมือนเดิมนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าเพื่อนถูกใจยังไงก็ผมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวการ live stream ในการตีบอสเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยว จะทำการ stream ตีบอสให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ว่าตัวละครตัวใหม่นะครับ เรียวาเทียนนะครับเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่ามันแน่นอนโอเคครับขอบคุณครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับไปแล้วฮะ